อากาศเนาะ
จ้ะ
ตายแดดแล้ว
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเกษตรยิ่งทำยิ่งรวยนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมแปลงลำไยนะครับ วันนี้ผมกำลังอยู่กับเจ้าของสวนนะครับ สวัสดีครับพี่นวลสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้อากาศดีไหมฮะ
อากาศดีครับอากาศดีครับ
สวนนี้ชื่อสวนอะไรครับพี่นวล
สวนมาเพิ่มทรัพย์ครับ
สวนมาเพิ่มทรัพย์นะครับ ปีที่แล้วเราก็ได้เข้ามาถ่ายทำไปนะ
ใช่ครับ ปีที่แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วงช่วงช่วงสี่เดือน
ช่วงติดเม็ดแล้วนะครับประมาณสี่เดือน
อ่า
แต่ปีนี้ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแปลงนี้
ตั้งแต่สะสมอาหารแล้วก็เปิดตาดอกครับผม
ใช้เปิดตาดอกด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเอ่อแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
ความชัดเจนในเรื่องของการเอามาเปิดตาดอกกับกับทั่วไป
ก็ออกดีครับเปิดตาดอกก็ออกดี
อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ
อย่างอย่างที่เห็นนี่แหละครับเออออกดีอย่างเงี้ยทุกต้นเลยครับแบบนี้ทุกต้น
จะสังเกตได้ว่าช่ออวบใหญ่นะครับ เดี๋ยว
แล้วตัวเมียเยอะ
ติดเกสรดีเนาะ
อ่าคือความติดดี
เกสรสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ดูนะครับด้านหลังนี่แบบช่ออวบมากช่ออวบเป็นนิ้วเลยนะครับ
ก็ เป็นนิ้วเลยสอบไม่ได้เป็นนิ้ว
ยาวเป็นศอกเลยนะครับ โอ้โหดูดอกนะครับอวบสมบูรณ์มาก
ดูดูดอกครับ
สวนมาเพิ่มทรัพย์นะครับ อยู่ที่บ้าน
นาสนาดครับผม
บ้านนาสนาดนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ ดูนะครับ ดูดอกอวบเขียว สังเกตที่ก้านดอกนะครับ จะเขียวมาก
แล้วตัวเมียจะเยอะ
อ่า แล้วดอกตัวเมียนะครับ จะเยอะ
บางบางช่อก็เห็นติดติดแล้วก็มี
นะ ครับ นี่คือความสมบูรณ์นะครับ
ติดไว้
ที่ใช้อาหารพืชนะครับ My Power Set นะครับ
นี่ตอนนี้ลำไยเช่นนี้ครับผม
เซตนี้เนาะ พี่นุ่นครับฝากถึงพี่น้องชาวสวนลำไยด้วยกันสักนิดได้ไหมครับว่าใช้เปิดตาดอกนี่มั่นใจยังไงบ้าง แล้วผลลัพธ์ชัดเจนยังไงบ้าง
ใช้เปิดตาดอกก็บางคนนะส่วนมากที่ไม่เคยใช้เขาก็จะไม่กล้าใช้ใช่ไหมเพราะมันมีแค่สามตัวเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกได้
อ๋อ
ผมเองก็ยังห้าสิบห้าสิบ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อห้าสิบห้าสิบนู่นคนที่คนที่ยุ
ก็ไป <laughs>
มีคนยุเอาเลยเอาเลยเอา
อ่า
แล้วก็ไปดูสวนอื่นที่เขาที่ที่เขาเปิดมา
ครับ
มันก็โอเค
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจเอาเลย
เอาเลยลองลองมาเปิดกับแปลงนี้เลยใช่ไหมครับ
เอาเหมือนกันลองเหมือนกัน ใช่แปลงนี้เลยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตามที่เห็นนะครับ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยครับ
อืม
ครับมาทุกช่อ
มาทุกช่อเลยนะครับ
อ่า
มาแล้วแบบมาสวยด้วยนะมาอวบมาใหญ่สมบูรณ์นะครับสะพรั่งเลยทีเดียว
ใช่ใช่ ครับ ครับ
วันนี้พี่คนที่ยุคือคนไหนครับวันนี้มาไหม
ก็สุดใจมาครับมามาเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ๋อ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าคนเนี้ยครับที่พาที่พาไปดูสวน ที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย
อืม
ไปดูมาหลายๆที่แล้วมันก็โอเคครับ ไม่มีสวนไหนที่ว่าผิดหวังถ้าใช้
ก็คือชัดเจนเลยว่าใช้เปิดตาดอกได้
ได้โอเคครับผม
ใช้ทั้งเปิดแล้วก็บำรุงดึงยืดช่อได้เลยใช่ไหมฮะ
บำรุงดึง จน จนกระทั่งเก็บ จนกระทั่งเก็บเกี่ยว
อืม
เนี่ยลูกลูกโตลูกอะไรใช้ได้ ใช้ได้จนเก็บ
ครับ วันนี้นะครับก็ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ของการใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set นะครับ อาหารพืชเข้มข้นนะครับ กับการชักนำดอกลำไยนะครับ เปิดตาดอกดึงดอกนะครับ จะได้ดอกที่สมบูรณ์แบบนี้แล้วออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างอย่างที่เห็นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นวลมากๆนะครับ ที่เปิดโอกาสนะครับ ให้เข้ามาเยี่ยมชมสวนมาเพิ่มทรัพย์นะครับ ที่พี่นวลนะครับ บริหารอยู่นะครับใน สวนที่นี่นะครับ สวนใหญ่มากสวน สองร้อยไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สวนสองร้อยไร่นะครับ ในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับ ครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดีขอบคุณสวัสดีครับ